วันนี้เราก็มารดน้ำผัก สวนผักหลังบ้านนะครับ พริก สวนผักหลังบ้าน ดูบรอกโคลี ดูครับเนี่ย กำลังจะเกิดดอกแล้ว ปลูกไปปลูกมาจะได้กินจริงๆ นะ ลุงต๋อยปลูกผักบรอกโคลี เดี๋ยวดูก่อน ดูดอกมัน เพิ่งปลูกเป็นปีแรกนะครับเนี่ย ลองปลูกใส่กระถางดูครับเนี่ย บรอกโคลีเนี่ยของลุงต๋อย สวนย่อมๆ หลังบ้าน ผักขาวปี น้อง บรอกโคลี เกิดลูก เกิดดอกแล้ว นี่พริก สวนหลังบ้านนะครับ วันนี้พาชมสวนหลังบ้าน รดน้ำผักก่อน ปลูกไว้กินเอง ผักขาวปี เริ่มจะห่อแล้ว ต๋อยปลูกเอง ลองปลูกดูก็จะได้กินจริงๆ นะ บรอกโคลีเนี่ยปลูกใส่กระถาง ต้นมันไม่ใหญ่ ต้นมันเรียว ไม่เหมือนกับปลูก นั่นต้นมันใหญ่เนอะ ดูดอกนี้ใหญ่เลย ปลูกกินเองก็ได้นะครับ ไปซื้อเขาละแพง ซื้อเขาละแพง อันนี้ก็ นี่ก็ปลูกเหมือนกัน ยาว แตงกำลังจะออกลูก ลูกเล็กๆ หลังบ้านปลูกไว้ได้กินเองเนาะ พริกก็เยอะ มีทั้งพริกทั้งบวบ ลุงต๋อยดูตรงนี้อีก นี่ ตรงนี้ก็เป็นย่อม ผักชี ปลูกไว้ก็ไม่มีใครทำกินเนาะ เนาะ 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 ยายแหล่ก็ไม่อยู่เนาะ ขาวปีก็เริ่มจะห่อแล้ว สวนผักหลังบ้านย่อมๆ ปลูกกินเองนะครับ นี่ตอนแรกถ้าไม่ปลูกมันก็จะรก ปลูกผักหัวกะหล่ำปีกับขาวปี ก็มันออกแล้ว แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วบ้าน ไร้สาร ไร้ยาฆ่าแมลงไม่มี ใช้น้ำหมัก EP นี้ก็ปลูกผักสวนครัวหลังบ้านนะครับ กินเองแซ่บๆ ดอกไม้ สวยงามด้วย ที่ใส่อ่อมนี่ คลิปนี้ก็ขอบคุณแค่นี้นะครับ ขอจบแค่นี้ สวนผักหลังบ้านนะครับ ย่อมๆ